หนึ่งวิธียอดฮิตค่ะ แปรงฟันยังไงให้ฟันผุนะคะ ใช่ค่ะ คุณหมอพูดไม่ผิดนะคะ แปรงฟันยังไงให้ฟันผุ ซึ่งคนไข้หลาย ๆ คนเนี่ยค่ะ แปรงแบบนี้อยู่ค่ะ นั่นก็คือการแปรงฟันค่ะ แบบนี้ค่ะ ขัดเข้าไปค่ะ ถูเข้าไปแล้วก็แปรงเร็ว ๆ แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าการแปรงฟันที่แบบว่าปาดทั่วๆ โดยที่ไม่ได้แบบเอียงแปรงสีฟันเนี่ยค่ะ จะทำให้ฟันของเราเนี่ยผุได้นะคะ การแปรงฟันที่ถูกต้องค่ะที่ทำให้ฟันไม่ผุนะคะ จะต้องเป็นการเอียงขนแปรงขึ้นหาคอฟันค่ะ แปรงทีละซี่ถึงสองซี่นะคะ แล้วก็ค่อยปัดลงแบบนี้ค่ะ แปรงประมาณนี้นะคะ ใจเย็นๆค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ค่อยปัดลงนะคะสำหรับฟันบนเนี่ยค่ะ บางคนอาจจะต้องเอียงแบบนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ปัดลงค่ะ หรือบางคนค่ะ ถ้าช่องปากเล็กๆนะคะ ก็จะแนะนำให้วางแปรงแนวตั้งแบบนี้ค่ะ ขยับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ค่อยปัดลง การแปรงฟันแบบที่สองที่คุณหมอสอนไปนะคะจะทำให้ฟันของเราเนี่ยไม่ผุได้นะคะสำหรับใครที่แปรงแบบแรกอยู่นะคะ ให้ไปพบคุณหมอนะคะ ว่าเราเนี่ยมีฟันผุแล้วหรือเปล่าแล้วก็รีบเปลี่ยนพฤติกรรมมาแปรงแบบสองได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาได้เลยค่ะ คุณหมอเอมเฉพาะทางด้านจัดฟันค่ะ